ดูตรงนี้ครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับเต็มกกหูครับ แล้วก็ยัดไส้นะครับแม่ดึงตัวหลบมาหน่อยครับแสนชัยน้อยแล้วก็ศอกซ้ายนี้เอียงกระเทเล่
เอาไฟนี้ครับเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ตามเกมแล้วครับ เกมบีบครับ
เกมมันบีบ
ครับผม
ไอช่วงยกหนึ่งยกสองเราได้ลูกเตะขาใช่ไหม
ครับผม
หลังจากนั้นโดนอะไร
ก็บีบเกมบีบให้เราเดินครับ
บีบให้เราเดินแล้วทีนี้มาโดนหมัดโดนศอกอีก
ครับผม ครับผมก็ยุบไปเรื่อยครับ
อืมแล้วเราได้ซ้อมไหมไฟนี้
ก็มาแทนครับ
มาแทนรู้ตัวกี่วันครับ
รู้ตัววันเดียวก็ลดน้ำหนักเลยครับ
วันเดียวลดน้ำหนักทำน้ำหนักมากี่ปอนด์
ทำสี่ปอนด์ครับสองโล
สี่ปอนด์สองกิโล
มาทำหน้าตาชั่งอีกตอนเช้าก็สองปอนด์ครับ โลนึง
แต่ก็ชกเต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
อ่ะยืนยันความบริสุทธิ์ใจนิดนึง
ผมไม่มีอะไรแน่นอนครับ พอเขาเล่นเขากลัวเสียตังค์ก็ไม่ต้องมาเล่นครับ
อืม
ครับผม
คือเราชกเต็มที่แล้วนะ
เต็มที่แล้วครับ
อ่ะโอเคครับผมครับ
เพชรนะครับอมรินทร์ทีวี เอช ดี หมายเลขสามสิบสี่ super slow ครับโอ้โหน้ำกระจายครับศอกซ้ายสับไปก่อน แล้วก็แม่พยายามจะทัดมาลานะครับแต่ว่าศอกซ้ายของเหนือเพชรถึงก่อนครับดูตรงนี้ครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับเต็มกกหูครับ แล้วก็ยัดไส้นะครับแม่ดึงตัวหลบมาหน่อยครับแสนชัยน้อยแล้วก็ศอกซ้ายนี้เอียงกระเทเล่ super slow นะครับจากอมรินทร์ทีวี เอช ดี หมายเลขสามสิบสี่ครับ เนี่ยครับเติมเต็มความมันเติมเต็มความชัดเจนเราละเมียดเราตั้งใจนะครับที่จะเสิร์ฟความมันกันแบบนี้ครับ แล้วก็เสิร์ฟความชัดเจนแบบนี้แม่สุดไหลจริงๆนะครับเพียงแต่